ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็ใกล้ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมยังคงจำทางเข้าได้ไหมคะ วัดเทพชัยมงคลค่ะวันนี้แอดมินพาทุกท่านนะคะมาชมตำนานผีเรือล่มนะคะครบสองปีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระเจดีย์นะคะว่าตอนนี้
คืบหน้า
ความคืบหน้านะคะในการสร้างไปถึงไหนนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็จะติดตามข่าวสารให้นะคะ
ครับสิบเอ็ดต้น โอ้ตั้งแต่นั้นก็ต้องขอขอบคุณโอ้ไกลเสร็จแล้ว
โอ้โหใกล้เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ดู คุณผู้ชม ดีใจด้วยครับ
พญานาคนะคะก็ยังคงต้องการนะคะ ผู้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ มาย้อนรอยนะคะอดีตนะคะตำนานผีเรือล่มนะคะท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงได้ทราบข่าวนะคะแล้วก็ได้ติดตามทางข่าวสารช่องทาง หลายๆ เครือข่ายนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็มาย้อนรอยให้ทุกท่านนะคะ ตำนานผีเรือล่มผีสร้างวัดนะคะ
ก็เจอหลายที่เลยนะ
รวมแต่มีตำนานสุรินทร์เนาะแม่หายเยอะแต่ เมือง
ไหนบอกว่าเป็นเมืองเชียงเมืองไหเนาะ
เนาะ เป็นเมืองวัฒนธรรม
สาธุลูกช้างไม่ได้มาขอ ลูกช้างไม่ได้มา ลบหลู่ใดๆเพียงแค่ขอ เผยแพร่เกี่ยวกับท่านท่านเพื่อออกสื่อ นะครับ เจออยู่หลายใบเลยนะครับช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สามห้า
ตรงไหน
เลขดัง
โค้ดแล้ว
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินก็พาทุกท่านนะคะมาย้อนรอยนะคะ อดีตนะคะตำนานผีเรือล่มผีสร้างวัดนะคะท่านผู้ชมก็หลายๆท่านนะคะก็เคยได้รับโชคลาภมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างแดนนะคะก็ได้รับโชคกันมาทั่วหน้านะคะตอนนี้ก็จะครบรอบสองปีแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ พาทุกท่านมาย้อนรอยนะคะรวมถึงขอโชคลาภจากผีเรือล่มขอให้ดลบันดาลโชคลาภให้ทุกๆท่านโชคดี เห็นสามตัวตรงๆสาธุสาธุเพื่อที่จะได้ทำบุญให้กับวิญญาณทั้งห้านะคะครบรอบสองปีนี้ หากท่านผู้ชมท่านใดที่ประสงค์จะร่วมทำบุญก็ติดต่อมาได้นะคะครบรอบสองปีนะคะ ที่จะถึงในวันที่สามมีนานี้ค่ะก็ติดต่อแอดมินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของเซ่นไหว้นะคะหรือว่าร่วมสร้างพระเจดีย์ค่ะ ก็ติดต่อมาได้นะคะตอนนี้พระเจดีย์ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ขอโชคลาภจากผีเรือล่มขอสามตัวตรงๆนะคะจะได้มีเงินทำบุญค่ะ สาธุสาธุ
เป็นที่ ไม่ให้ผู้ ขอนะครับขอขอ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ไม่ตกใจตกใจครับมองเห็นกล้องตัวเองครับ
ตกใจเลยอะ ตกใจนะตัวเอง
ครับผม
พี่ก็มากันหลอนๆเนาะมากันตอนดึก
ใช่ครับ
ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะเอ่อจะครบสองปีแล้วนะคะเสียงอะไร
ดึก เสียงอะไร
ไม่รู้ค่ะ นี่มันดึกแล้วนะเนี่ย
แต่ในป่านั่นน่ะ
ในป่าบ้านเองไง
มาเราดูใหม่ไม้พายก็สำคัญมากเลยนะคะ ตอนนั้นครูเบิ้มรู้สึกว่าเห็นแล้วก็เลขออกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คุณนิวัฒน์เห็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่นิวัฒน์แหละ เป็นคนดูเป็น
วัด เห็นเป็นเลขนะครับ ครูครูพงศ์รินมองไปก็
เห็นเป็นเรือ
เห็นเป็นไม้ไผ่
ได้เลย
เคยดูแต่ท่านผู้ชมอืม
สุดท้ายแต่วาสนา อันนี้ก็ นักแสวงโชคมานะครับที่เห็น
อืม
เป็นสีขาว
ชมพู บ้าง
ชมพูบ้าง ครับก็ตามที่ ความเชื่อของบุคคลครับตรงนี้ครับ ก็
คุณนิวัฒน์ครับ
อ่ะอ่ะ
มองมุมนี้ก็เป็นเหมือนกับรูปหน้าคนเลยใช่ไหมครับผม
นี่ ไม่ใช่มันเหมือนกับใต้น้ำ
นี่เหมือนหน้าคนเลยนี่นี่ นี่นี่นี่เห็นเห็นเห็นตาปาก
ปะการังใต้น้ำ
ตรงไหนไหนทูบเอาชี้
นี่ โทษนะฮะ นี่ครับนี่นี่คือโครงหน้านะครับเนี่ยนี่คือโครงหน้า นี่นี่คือโครงหน้านะครับตรงนี้คือโครงหน้านะครับนี่ลูกตาทั้งสองข้างนี่จมูกนี่ปากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้เห็นผมยาวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปมาดูกันนะครับ หืม
ไม่ติดหรอ
เดี๋ยวได้ถ่ายรูป ไหนรูปดูตรงไหน
เจอไหม
ทำไมไหนว่ารูปรูปนี่ นี่ไงมองเห็นเลยเนี่ย ที่ดูเมื่อกี้ นี่เป็นรูปโครงหน้านะครับต้องมองไกลๆหน่อยฮะ นี่ตานี่ตานี่จมูกนี่ปากนะครับ นี่คือผมนะครับ ผมมองเห็นเป็นรูป <laughs> รูปคน เนี่ยนะนี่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 โครงหน้าเขา
อันนี้คือโครงหน้า
อืม
อันนั้นคือผม
นี่คือผม
อันไหนคือตา
นี่ตาสองอันสองอันนี้
อ๋ออ๋อ
อืม
ครูชี้ตรงไม้พายดีกว่าค่ะ
อืม ซูมมา
อืมเห็นไหม
ไม่เห็นกล้องหญิง
อ่าตอนนี้นะคะคุณครูก็มองเห็นเป็นหน้าผู้หญิงผมยาวมีตานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาให้คุณครูชี้
นี่ นี่ตาหนึ่งข้างตาสองข้างจมูกนี่ปาก นี่โครงหน้า นี่ทรงผมของเขา อืมจินตนาการของผมนะครับนี่ตาสองข้าง จมูกปากนะครับ นี่ก็ทรงผมนะครับ โอเคครับ ดูแล้วแต่คนจะมองเห็นนะครับ
ท่านผู้ชมนะคะมองเห็น เหมือนกันไหมนะคะก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะคะท่านผู้ชม
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ ร่วมทำบุญที่ดวงบุญ
คุณหญิงครับ
จุดตรงนี้นะคะก็เป็นจุดไม้พายนะคะท่านผู้ชม
ตรงศาล ซากเรือนะครับท่านผู้ชมก็จะมี หุ่นของตัวแทนของผู้เสียชีวิตและก็จะมีชุดไทยที่ ชุดไทยนะครับอันนี้ ก็ได้รับความ จากผู้ใจบุญนะครับนำมาบริจาคไว้ เพื่อเป็น ที่สักการะบูชาครับ
นี้นะครับมาดูนะครับว่า ก็เริ่มขึ้น แล้วนะครับเก้าอี้ก็ ถูกจับแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาย้อนรอยกันนะครับ ว่าที่นี่ห่างหายกันนะครับ ทุกคนคงจะมาเยี่ยมกันทำบุญ ใครกูจะต้องสั่งไม่มีแล้ว
อิสระ
เฮ้ย ตกใจนึกว่าโดนทิ้งอยู่คนเดียว และดังอะไรดังตึกตักตึกตัก
แมลง
โอ้ย เอาซะหลอนเลย จุดตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดหัวเรือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะ สาธุสาธุสาธุขอโชคขอลาภ
ตอนนี้เรา พามาดูไหนะครับ มีไหของชุมชนบ้านสยองนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับค้นพบไหโบราณนี้หลายใบมากเลยนะครับ ตามที่ได้สัมผัสแล้วก็ค้นพบนะครับตามที่ทางท่านผู้ชมได้แจ้งถึงว่าพบไหพบอะไรจำนวนมากมาย
อู้เห็นสามตัวแล้วท่านผู้ชม
นะครับ
แล้วเห็นตรงกับเลขไหด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็มา ชมแล้วก็ถ่ายทำ
พี่พี่พี่ขอทูบด่วนเลยเร็ว
นะครับไหโบราณนะครับ ตอนนี้ก็ ครบสี่ใบนะครับ
เร็ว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 
ไหใหญ่หนึ่งสอง
เห็นสามตัวเลยบนหัวเรือนะคะครบรอบสองปี
สามสี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่ท่านผู้ชมมองเห็น ความมหัศจรรย์เห็นเลขนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับ
พี่พี่ชี้หน่อยพี่เห็นไหม เออ นั่นแหละ เนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม หกสองห้าเรียงเลยค่ะ นี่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  หก นี่นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมนี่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 เห็นไหมหก
เรามาเจอทีมงานของ
หก สองห้า
คุณหญิงข้างล่างนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะแอดมินก็เห็นแล้วนะคะตรงหัวเรือนะคะสามตัวเรียงเลยนะคะท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ
ไทยบ้านทีวีนะครับไทยบ้านไทยบ้านทีวี อยู่ตรงนี้
ที่แน่ๆสามตัวเรียงแล้วตอนนี้ผีเรือล่มให้โชคท่านผู้ชมแล้วนะคะ หก สอง ห้านะคะชัดมากย้ำนะคะ หก สอง ห้าท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดมินไหมคะก็ เม้นบอกกันนะเดี๋ยวแอดมิน อ่าจุดตรงนี้นะคะท่านผู้ชมจุดตรงนี้นะคะ พี่เห็นเหมือนกันไหมพี่ดูหน่อยดิ
พี่เห็นเป็นสองสองตรง
อันนี้สองตรงกลางข้างหน้าหกอันนี้ห้า แต่พี่มองเห็นเป็นเลขอะไร
นี่เลขสอง เลขสอง
ไหนพี่ไปมองตรงไหน
นี่ นี่ตรงนี้ เลขนี้ก็เลขสองอันนี้ก็สองข้างบน
ตาแล้วแต่ตาคนนะคะแต่ละท่านก็จะมองไม่เหมือนกัน
ทีมงานพบกับที่หัวเรือนะครับ พบเลขนะครับ ตามที่
พี่ขออีกที
แอดมิน ThaibanTV นั้นได้พูดถึงนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม จุดตรงนี้เลยนะคะที่แอดมินเห็นสามตัวเรียงนะคะสามตัวเรียงนะคะท่านผู้ชม ท่านใด มีบุญวาสนาก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆนะคะจุดหัวเรือนี่แหละค่ะที่หลายๆท่านนะคะโชคดี นะคะได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้านะคะจุดหัวเรือ โอ้สวยมาก
ซื้อไม้มาเพิ่มเนาะซื้อไม้เหมือนตาพันวะที่ว่ามีเอาไว้เลยเลยอ่ะ
ผมสั่งมาแล้วสั่งมาผิด เป็นไม้ไอ หัวใหญ่ไง ไอหัวเสียบมันไม่ได้มันเล็กไง หัวเสียบเป็นหัวใหญ่ แล้วก็ไอแบตมันอ่ะเป็นแบตไอเก้า ร้อยกว่าบาท ซื้อของมันก็พันกว่าบาทมึงโอ้ย สบายกว่า
อืมนั่นแหละซื้อของเหมือนกับตาแผ่นตาพันนะ
สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็พาทุกท่านนะคะมาย้อนรอยตำนานผีเรือล่มนะคะซึ่งตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะครบรอบสองปีแล้วนะคะในวันที่สามมีนานี้นะคะก็ท่านผู้ชมคงจำได้นะคะว่าเรื่องราวนี้นะคะแอดมินก็เป็นคนแรกนะคะที่นำเรือนะคะมาไว้ที่วัดนะคะเพื่อที่จะ นำเรือมาให้กับทางวัดเพื่อที่จะ ปลดปล่อยวิญญาณให้เขาได้อยู่ที่วัดเพราะว่าเขาก็คงทนทุกข์ทรมานมายาวนานมากนะคะหลังจากนั้นก็มีผู้คนมากมายที่เข้ามานะคะแล้วก็ มีโชคมีลาภกับที่นี่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวโด่งดัง ไปทั่วประเทศเลยค่ะท่านผู้ชมก็มีหลายๆช่องทางนะคะที่เข้ามาทำข่าวที่นี่รวมถึงพี่น้องคนไทยในต่างประเทศก็ยังคงติดตามเรื่องราวที่นี่แล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญนะคะเพื่อสร้างพระเจดีย์ให้กับทางวัดนะคะก็ตอนนี้ พระเจดีย์ยังไม่แล้วเสร็จค่ะจะสองปีแล้วนะคะยังรอผู้ใจบุญค่ะคะ จำได้ไหมคะจุดตรงนี้วันที่เท่าไหร่พี่จำได้ไหมประมาณเดือน
ครบ ประมาณเดือนนี้แหละ ครบรอบหนึ่งปีเนาะก็ก่อนใช่
ตอนนั้นเนาะ ที่เรามาทำข่าวค่ะ
ก็ วันรุ่งขึ้นน่าจะเป็นวันที่สอง สอง สองมีนา เพราะว่าวันรุ่งขึ้นทำบุญใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครบรอบก็
แต่เราได้มาถ่ายทำที่นี่นะคะเพื่อย้อนรอยก่อนนะคะในตอนกลางคืนคืนวันพระใช่ไหม
ครับ ใช่ คืนวันพระ
แล้วเราก็ตั้งกล้องไว้จุดตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
ตรงนี้เองครับ ครับ
แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นถ้าหลายๆท่านได้ชมคลิปนะคะ
ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าดูครับ
วันนั้นนะคะค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้น อันนี้เราขออุบไปก่อน เพราะว่าให้ท่านผู้ชมไปย้อนรอยดูคลิปเก่าๆทาง
นะคะ
ThaibanTV หรือทาง สื่อหลักครับ ช่องหลักสื่อโซเชียลก็มี
ค่ะ เอาเป็นว่าค่ำคืนนั้นพวกเราเจอดีนะคะท่านผู้ชมก็ค่ำคืนนี้แอดมินก็ขนลุกแล้วค่ะไม่ไหวขอตัวก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็
รู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ตอนแรกๆไปก็รู้สึกกลัวๆครับ แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วกราบพระแล้ว กลับบ้านก่อน สาธุโชคดี